สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับบ่าวหมีพาเลาะพาแซ่บ Channel พี่เจ้าอ้วนไปนาเงินใส่บ่ทันพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีมื้อนึงครับผมเย็นวันเสาร์ครับผมหลังเลิกงานครับพี่น้อง นี่เลิกงานมา มีวัตถุดิบ มาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินกันแล้วครับพี่น้อง อันนี้พี่นันอภินันทนาการจากเชฟตุ้ยได้พี่น้องเด้อมื้อนี้เชฟตุ้ยกับน้องอ้นครับผม มื้อวันอาทิตย์ที่แล้วนั่นเพิ่นไปยกย่อครับผม น้องอ้นกับเชฟตุ้ยนะครับ ไปยกย่อครับ เพิ่นได้ปลาโดใหญ่มากครับพี่น้องปลาโดสี่โลห้าโลนี่แหละครับ แต่ว่า โตมันนั่นเพิ่นเอาไปเฮ็ดลวกจิ้มครับผม บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาหัวปลาโดมาให้ครับหัวมันใหญ่แห้งนะครับหัวมันกับไข่มันกับเครื่องในกับพุงอย่างมันนี่แหละครับ เอามาให้บ่าวหมีต้มยำว่าซั่นว่าต้มยำให้กินแน่ลูกพี่เพิ่นว่า เอาจัดให้สนุก เย็นวันเสาร์ จัดให้เลยผมก็สิบ่าวหมีก็สิต้มแบบบ้านๆเฮาเลยครับผม แบบอีสานอีสานบ้านเฮานี่แหละครับใส่ต้นหอมผักชีใส่อันนี้พร้อมพี่น้อง ผักกระแยงครับผม ต้มหัวปลาโดใส่ผักกระแยงครับผม วัตถุดิบบ่าวหมีเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่เรียบร้อยแล้วครับพริกกระตำพ่อหยาบๆเนาะ นี่ใบมะกรูดฉีกเรียบร้อยตะไคร้ทุบหั่น เป็นตอนเรียบร้อยครับผม บ้านนี้ก็เริ่มวิธีกันเฮ็ดเลยเลยครับพี่น้องมาที่นี่ ปลานี่บ่าวหมีก็เอามาสับเครื่องตัดเป็นชิ้นเป็นตอนแล้วเนาะ ล้างเรียบร้อยครับผมล้างเกลือเรียบร้อยครับผม มาได้มาสองตัวได้พี่น้องได้มาสองหัว หัวหนึ่งใหญ่หัวหนึ่งน้อยครับผม สับเครื่องเลย อ่ะบัดนี้พี่น้องไปไปต้มหัวปลาโดกันครับผมต้นสดน้ำมันฮ้อนแซ่บๆเลยครับพี่น้อง แต่ก่อนอื่นนะครับพี่น้องก่อนสิแซ่บสีนัวครับอย่าลืมครับพี่น้องคือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวหมีนำครับพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวหมีเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำครับผมพี่น้อง แล้วขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับต้มหัวปลาโดครับผม สดฮ้อนๆครับพี่น้องไปเฮ็ดต้มหัวปลาโดกันเลยครับพี่น้อง ลืมบอกไปอีกอย่างพี่น้อง วัตถุดิบของเฮา มดแดงครับผมมดแดงส้มครับ เอามาจากบ้านหมดเลยพี่น้องนี่มดแดงส้มครับ แต่ว่าแช่เย็นไว้ครับผม ตัวแม่มดแดงเนาะครับ นี่แม่เป่งน้ำเนี่ยจังหน่อยครับผมเดี๋ยวเราจะใส่น้ำกันใส่ต้มหัวปลาโดครับผมพี่น้อง แซ่บๆเลยล่ะครับมื้อนี้ต้มหัวปลาโดใส่ มดแดงครับผมนี่ ฮะ พี่น้องมาแซ่บๆกันเด้อ ตอนนี้ก็ เอาน้ำใส่หม้อข้างไฟเรียบร้อยครับผมรอน้ำเดือดครับพี่น้อง รอน้ำเดือดเอาหัวปลาลงเลยครับ เดี๋ยวเอาเกลือใส่ลงไปก่อนจักหน่อยครับพี่น้อง เกลือนะครับพี่น้องให้กระปุกนี่ เกลือครับผม ใส่ลงไป ได้บ่จักหน่อยอ่าแล้วเดี๋ยวมันเข้มครับพี่น้องมันจะแก่ยังไม่ได้ ใส่เกลือลงไปก่อนจักหน่อยครับ อ่ะรอน้ำเดือดครับพี่น้องรอน้ำเดือดพี่น้องมาเลย น้ำมันเดือดปุ๊บเข้าหัวปลาโดลงเลยครับผมพี่น้อง แซ่บคักละมื้อนี้ เชฟตุ้ยกับน้องอ้นเพิ่นได้มา แต่ว่าเนื้อมันเพิ่นเฮ็ดลวกจิ้มกินไปแล้วครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นอยากกินต้มยำหัวปลา เพิ่นเลยบอกลูกพี่จัดให้แล้วเพิ่นว่า บ่าวหมีก็เลยจัดให้ครับพี่น้องจัดให้ตามคำขอครับผม ให้น้องอ้นกับเชฟตุ้ยครับผมน้องอ้นมาแล้วนั่งถ่ายอยู่หน้าบ้านหมด เชฟตุ้ยอ่ะพาลูกไปตัดผมนี่มั้งเห็นยินเสียงมานะ ได้ตามมาที่หลังครับผม อ่ะพี่น้องรอน้ำเดือดจังก็เอาหัวปลาลงครับพี่น้อง ระวังลอกอ่ะ กดซับตะไคร้ ให้บ่าวหมีไปก่อนก็ได้ครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องน้ำเดือดแล้วครับคุณ อุ้ยเดือดยังแห้งเลยครับผม เดี๋ยวปลาลงครับผมยัง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวหมีบ่ได้ใส่ขากล้องเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวขออนุญาตเอาหัวปลาลงกันครับ ครับพี่น้องเอาหัวปลา กับกุ้งกับเครื่องในกับอัน ไข่ปลาลงไปเรียบร้อยครับผมพี่น้อง บ่ต้องคนมันเด้อพี่น้องเด้อปล่อยมันเดือดไปตามธรรมชาติเลยครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยมาปรุงครับผมใส่น้ำปลาปลาร้ายังว่ากันไปครับ อันนี้เดี๋ยวมันเสียบเขาขนลงไปครับพี่น้อง ขนลงไปแล้วก็ซิมเบิ่งมันได้ทีได้ทางแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง รอให้มันเดือดครับผม รอให้มันเดือดจังมาปรุงก็ได้ครับ หรือจะปรุงเลยก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดครับผม แต่ว่าเราบ่ต้องคนครับปล่อยมันเดือดเลย ไปคนมันเดี๋ยวมันจะคาวครับ ครับผมพี่น้องต้มส้มหัวปลาโด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ใส่ผักใส่หยัง ใส่หมดแดงลงไปเรียบร้อยครับใส่บักกอกน้ำพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยครับผมแซ่บครับผม สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วย ไปให้เชฟตุ้ยน้องอ้นน้องลุงอยู่หน้าบ้านซิมกันเลยครับผมพี่น้อง ไปครับตักใส่ถ้วยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง ตักใส่กระมังเรียบร้อยครับที่แรกว่าสิตักใส่ถ้วยโอ้บ่ไหวครับผมหัวมันใหญ่โพดครับพี่น้องอ่ะ มาแซ่บๆด้วยกันมาที่นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเสิร์ฟน้องๆเลยครับผมพี่น้อง ให้น้องๆซิมเบิ่งเลยมันแซ่บบ่ครับ แต่ว่าบ่าวหมีซิมบ่าวหมีก็ว่ามันแซ่บเนี่ย มันก็สุดยอดนะครับพี่น้องเอ้ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจบ่าวหมีน้ำครับ ไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟพี่น้อง ตักมาเสิร์ฟเรียบร้อยครับผม ให้เชฟตุ้ยน้องอ้นชิมเมืองครับผมผู้ปัญหามากครับ นี่แล้วก็มีคนรอน้ำครับผม
นั่นไง
อ่าชิมเมืองชิมเมืองครับชิมเมือง
กินแล้วขี้แตก
เอ้ย
มันเป็นตัวตัวเลยเนี่ย
ใส่ใส่ หมดแดงน้ำเด้อ หมดแดงมาจากบ้านแช่ตู้เย็นไว้ ชิมเมืองชิมเมือง อืม นั่นเลย
โอ้ยหมดมันขืนแล้วเอาทิม
เอ้าหมดมันขึ้นแล้วทิม
ไม่ได้ทิ้ง
อ่ะเป็นไง
ได้ได้
ได้แต่เปรี้ยวหน่อยเพราะว่ามันเปรี้ยวมากเลยอ่ะ อืม
อืม
ผมแห้งมั้
อย่างเลย
ขนาดใส่มดแดงหน่อยๆนี่นี่ จางบ่เอาน้ำเกลือมาใส่บ่
ปลามันเยอะเลย
บ่ได้ได้ได้ อ่ะชิมเบิ้งบัดที่นี่ ลืมบาจาง ลืมใส่ชูรสพี่น้อง <laughs> จัดไข่ก่อนเลยหมอมันแซ่บเนาะ อืมเป็นไง ดีขึ้นนะอืม นี่พี่น้องต้มต้มยำหัวปลาโดครับต้มส้มมันต้มยำเนาะ มาแซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องเด้อแต่ว่าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับขอจัดการมันก่อน ผู้ใดมักแบบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจบ่าวหมีน้องครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมพี่น้องสวัสดีครับ